รู้นะว่าสถานที่มันน่าจะต้องร้อน แต่ถ้ากูคิดว่าแข่งกันขี้แน่
อันนี้ขอเป็นเดาๆแล้วกันเห็นจากภาพเป็นไม่เห็นแต่ผู้ชายเล่นเนาะแล้วก็ถอดเสื้อด้วยขอเป็นกีฬาแข่งกันชักว่าว
ไม่เข้าใจเลยพวกท่านเป็นยังไง
ใช่
แล้วดู
กีฬาได้บ้าง
คนนี้เหมือนคนญี่ปุ่นอะ
โอ้ยมีนาซาวนี่
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
สวัสดีค่ะ ตอนบ่าย เอ้าเป็นไรอ่ะ
พอผมมาเข้มๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใบตองสองค่ะ
ตอนนี้ไปตองไปไหนอ่ะ
วันนี้เขาอยู่ดีๆนางก็หายตัวไปเฉย กูก็ต้องมาถ่ายแทนงงมากก็อีแม็ก
ชีไปแสลนแต่งที่ไหนก็ไม่รู้
จริงไปอะไรก็ไม่รู้ไม่ทำงานทำอะไรอยู่
อาจารย์ของน้องฝึกงานมานิเทศ เมื่อเช้าของพี่ใบเขาเป็นความรู้มาแล้วรอบบ่ายเราก็จะเป็นอะไรที่มันแบบเพิ่ม skill ความบันเทิงมากขึ้น ก็จับเข้าคู่เดิมไง
เดี๋ยว
เป็น challenge ที่ต้องใช้จินตนาการใช้ความมโน ความคิดสร้างสรรค์
แค่นั้นเลย
เคยเล่นไปแล้วกับ challenge ทายกีฬาแปลกนั่นเอง
ตีบอลใส่หัวผู้ หัวนั่งอยู่โมโห
ตีให้โดนหัว
เพราะว่าผัวไปมีเมียน้อย
เป็นเรื่องเป็นราว
ตบมือค่ะตบมือ
ดูจากภาพจะเดาง่ายเดายากก็เดี๋ยวลองเดากันดูเนาะลองแบบประติดประต่อว่ามันกีฬาแปลกอะไรวะ
ใช้จินตนาการล้วนๆมึง
เริ่มเดี๋ยวเราไปฟังกติกาเลยค่ะกติกาก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพโจทย์เป็นภาพกีฬาสุดแปลกภาพโจทย์อาจจะถูกตัดทอนบางส่วนไปแบบ crop ทิ้งไปอะไรอย่างนี้เราต้องตอบมาว่านี่คือกีฬาหรือว่ากิจกรรมอะไรถ้าใครที่สามารถตอบชื่อกิจกรรมหรือกีฬาชนิดนั้นออกมาได้ตรงและอธิบายให้มันแบบใกล้เคียงกับชื่อจริงๆของเขามากที่สุดก็จะได้รับคะแนนไปนั่นเองนะคะ
ก็ไม่ต้องเปย์มากแต่ถ้าใกล้เคียงก็เอาคะแนนไปเลย
ก็ให้เนาะ
ใจคอมั่นคง ทรงศักดิ์รู้จักที่นี้
มาข้อแรกนะคะเป็นภาพนี้ค่ะ
จับหูได้พี่
อีสายดูเหมาะกับมึงมากเลยน้ำสีเหลืองๆอันนั้นน่ะ
ฉันเคยเห็นกีฬานี้ค่ะ
ไม่รู้จักไอ้เหี้ยตบกูยังลูก
อุ้ยแต่มันเอาไปลองตอบก่อน
อมเยี่ยว อมเยี่ยวคือมันจะมีคนยืนอย่างนี้แล้วฉี่มันจะต้องตกไปใส่แก้วใบหนึ่ง
จริงเหรอ
แล้วก็อีกคนนึงอ่ะ แหงนรับแล้วก็คอยกิน อมเยี่ยวค่ะกีฬาอมเยี่ยว
ผมว่า
ผมตอบเลยใช่ไหม
กีฬาตีลังกากินเบียร์ครับกินหมดได้เบียร์ถังหนึ่งถ้านายแน่จริงกินให้หมดกินให้ถึงจงตีลังกากิน
อะไรของมึงวันนี้
เพราะว่าเราเห็นอะไรนะ
เห็นเขาตีลังกากำลังคิดว่าน่าจะซดน้ำเก๊กฮวยครับ
แต่มันตีลังกาด้วยอ่ะเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกเลยนะหกสูง
มันยากคำตอบจ้า
โอ้โหแดกปกติก็ยากอยู่แล้วนะยังจะหกสูงหกสูงกระดกหมดแก้ว อ่ะอย่างน้อยนึงกติกาก็คือต้องเอาหกสูงแล้วล่ะแล้วอาจจะต้องกินเครื่องดื่มให้หมดแก้วมันไม่สำลักออกจมูกหรอวะ
ดูหน้าเขาดีหน้าเขาไม่ไหวแล้ว
แข่งกินฉี่ก็ตอบไปแล้วใช่ป่ะ อันนี้ละกันกีฬานอนแข่งกินเบียร์ น่าจะเป็น
เราคิดว่าน่าจะเป็นเบียร์
ต้องนอนต้องกินข้าวให้มัน advance กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
นอนยังไง
นอนก้มหน้าไงเห็นป่ะเอาหัวลงพื้นแล้วก็กินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คนบ้านไหนนอนก้มหน้าอาจจะมีคนยก
กลับหัวแล้วก็มีคนยกอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะมีขาคนยกขาไว้อยู่
จากภาพนะครับผมจะเห็นว่ามีคนด้านหลังเนี่ยยืนอยู่ นะฮะโดยที่คนด้านหน้าเนี่ยเอาหัวปักที่พื้นผมว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับการ วิบากเพราะว่าคนด้านหน้านี่ค่อนข้างจะดูลำบากผมก็เลยขอตอบว่า มันเป็นการ แข่งกินเบียร์วิบาก
ทางพี่ฮิมก็มองว่าเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
มันคือกินเบียร์นั่นแหละคงไม่ใช่ เม็ดฟูหรือว่าพวกกับอีโนแน่นอน นะครับ
อยากลองทำ
อยากลองทำ
ไม่ได้นะ ถึงวิมุตจะใกล้แต่ยา
อย่าเนาะมันต้องเป็นกิจกรรมที่แบบแข่งเพื่อดื่มให้หมดอ่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเหมือนกีฬาสีอ่ะที่ต้องช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเหมือนงานกลุ่มใช่ไหม
มันเรียกว่าอะไรอ่ะที่เป็นแบบมาราธอนนะที่เหมือนพวกคล้ายๆไตรกีฬาแต่เล่นกันสนุกสนุกอ่ะที่เป็นเป่าแป้งเป็นอะไรอย่างนั้นอันนี้คือมีเพื่อนรอยก
วิ่งเปรี้ยววิ่งผลักอะไร
วิบากเหรอ
ใช่
แข่งกินวิบาก
แข่งวิบากหน่อยมันเลยต้องใช้หลายคนอะไรอย่างนี้
เจฟตอบได้ใกล้เคียงนะคะข้อนี้
ได้ไหมพี่
ได้คะแนนค่ะ
ผมบอกแล้วผมเป็นคนมีจินตนาการ
บีได้คะแนนค่ะ
อะไรวะเนี่ยจริงเหรอ
จริง ซึ่งคนที่ตอบได้ใกล้เคียงที่สุดคือพี่สายค่ะ
ทำไม
ไม่ที่เมื่อกี้คือกูไม่รู้ว่าจะตอบอะไรแล้วหนูไม่รู้จะตอบอะไรแล้วเพราะว่าพี่แม็กเหมือนเขามั่นเกินน่ะ
เพราะว่าเราบอกแล้วว่าใครสามารถตอบได้ใกล้เคียงมากที่สุด
พี่แม็กโง่จัง
ซึ่งบีค่อนข้างตอบได้ตรง เป็นกีฬาที่เกิดขึ้นในเมืองโอปาวาสาธารณรัฐเช็กนะคะโดยผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะต้องใช้หัวนะคะตั้งกับพื้นแล้วก็ดื่ม เบียร์เนี่ยให้หมดแก้ว
อุ๊ยอะไรอ่ะอุ้ยอันนี้คุ้นมาก
อะไรอ่ะ ฮะ
จากภาพนะฮะมีคนเอาหัวจุ่มน้ำด้วย
ไอวีล้อมลอยล้อมลอย
นี่รู้แล้วว่ามันมีอะไร
มีอะไรกด
มันมีอะไรเหรอลูก
อันนั้นมันคืออะไรอ่ะนี่รู้แล้วว่ามันมีอะไรก้อนๆตรงนั้นอ่ะตรงกระถางอ่ะ
กระดูก
คือกระดูกใช่ปะ
อุ้ย
ฮะ
อีสายไวมาก กูยังงงเลยทำอะไรวะ
ขาคนใช่ไหมพี่ที่มันจุ่มน้ำอยู่อ่ะนี่ทำอะไรอ่ะ
ผมมองไม่เห็นโอเคครับ
มันคือขาคนใช่ไหมพี่
ไหนวะ
หน้ากระแป๋งสองอ่ะ
เนี่ย
นี่
ไม่ใช่ดิเขาเอาหน้าจุ่มน้ำเนี่ย
ตอบครับ
ตอนแรกอะคิดว่า
คนนั้นเขาหัวลงไปเลย
กดหัวหรือเปล่าแต่ว่าอีกคนนึงเขาเหมือนกำลัง
แค่ใช้มือ
ดำน้ำใช้ปากหยิบเหรียญ
เพราะว่าเห็นดูจากคนนี้ใช่คนกลางใช่ไหม
ที่ดำไม่แต่ว่าบางคนมันก็ดูใช้มือ
ใช่ แต่ถ้าเป็นแบบคนไทยจะนึกออกจะแบบเห็นปุ๊บอะอุ๊ยเล่นงมเหรียญ
งมเหรียญหรือแบบเหมือนแป้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่มันเป่าๆอ่ะกูไม่รู้กูเบสออนประเพณีไทย
กดหัวแล้วก็คาบกระดูกขึ้นมา แล้วก็วาง เอาให้มันหมด แต่กระดูกอันใหญ่ๆขึ้นมาวางตรงนี้
งมน้ำหาสมบัติครับ
สมบัติคืออะไร
เมธานีครับ
ใช่ อาจจะเป็นแบบ
ไม่ว่าอาจจะคือเนี่ยลองดูว่ามันเห็นอะไร
ถุงเท้า
ไม่เหมือนรองเท้าถุงเท้านะพี่เนาะ
ถุงเท้าที่ยังไม่ได้ใส่ไง
รู้ถุงมือวะพี่งมน้ำหาถุงเท้าครับเห็นไหมพี่นะไอ้ข้างหน้ากระแป่งน้ำกระติกน้ำอ่ะมันเหมือนแบบอะไรสักอย่างยาวๆผมว่าน่าเป็นถุงเท้าครับ
เอาจริง
กิ่งไม้ว่ามันเหมือนกิ่งไม้กันนะขาหมูก็เหมือน
ขาหมู
เหมือนขาหมูแต่ไม่น่าใช่ งมไม่มันไม่คือบางคนเขาใช้มือมันแปลว่า
ใช่มันโหคนนั้นคือหน้าติด ถังแล้วอ่ะ
งมหาขาสัตว์ เกมงมหาขาสัตว์เหมือนขาหมูอะที่จะไปต้มกิน
คือใช้คำว่าขาสัตว์เพราะว่า
เราไม่แน่ใจเป็นขาม้าขาหมูขาแพะขาไก่ ขาไก่คงไม่ใช่
ขอตอบว่ากินวิบาก ไม่ใช่เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นกับพวกเรา
ใช่
แล้วก็มันเล่นน่าจะแบบโครงสัตว์อะเป็นแบบว่าส่วนของแบบกระดูกส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนขา
เหมือนมือ ครับขาหมู <laughs> ขออีกทีดิ ถุงมือ ตุ๊กตาเป็นกีฬาแบบเน้นความเร็วของกลุ่มแม่บ้านหัตถกรรม <laughs> เหมือนอารมณ์แบบมันเป็น feel แบบตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักเพราะมันมีคนหัวเราะไงว่าใครอะคาบตุ๊กตาในน้ำได้มากที่สุดเพราะตุ๊กตามันหนักมากกีฬาแบบวิบากอะเกมวิบากแบบบ้านเมืองเขาอะไรอย่างเงี้ย
แข่งคาบวิบากตุ๊กตา
แข่งคาบวิบาก
โอเคค่ะ
ผมขอตอบว่าดำน้ำงมขาหมู อันนี้มองว่าเป็นขาหมู
เหมือนจริงนะ
เลยเหมือนขาหมูมากเลย
และกีฬาชนิดนี้
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
ยัง
อ๋อโทษที
มือเหรอ
งับเท้าหมูออกจากถังค่ะ ถือว่าพี่พิมใกล้เคียงที่สุดนะคะ
จริงเหรอ
จริง คือการคาบขาหมูออกมาให้เร็วที่สุด
อ๋อก็คือเอาของกูกับของไอ้นุชผสมกัน
ใช่คนที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ B ค่ะ
โอ้ยเมื่อกี้ก็เห็นมันเป็นเท้าหมูว่ะ
ใช่ไหมเขาบอกว่าอันนี้นะคะเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะบ้าชนิดหนึ่งเนาะที่จัดขึ้นที่จอร์เจียตั้งแต่ปี 1996 เลยเป็นการแข่งขันการกุศลของงานโอลิมปิกฤดูร้อน ห้ามใช้มือ
ห้ามใช้มือ
โดยการใช้ปากคาบเท้าหมูที่อยู่ในถังอะคาบออกมาให้เร็วที่สุด
อุ้ยแปลก
แต่ของบีอาจจะต่างแค่เป็นกระดูกใช่แต่นอกนั้น
เพราะเราไม่รู้ว่ามันคือขาหมูนะมันมองยากมาก
แต่เมื่อกี้มันมีพูดเรามาเราพูดกันมา
มันไม่ใช่ขาหมูมันคือเท้าหมู
เท้าหมู
มันไม่ตอบวะ
ตบมือให้ชิดสักหน่อยหนึ่งสองสาม
วันนี้คือการ
มันจะเริ่มแปลกขึ้นละ
เกมนี้มากีฬาห้ามจูโดเหมือนกับ เนี่ยเขา กำลังนั่งคือนั่งงอตัวไม่กล้ายืนตรงแล้วก็ข้างหน้าก็อาจจะเป็นผู้หญิงเปลือยเปล่ากำลังแบบ เต้นยั่วเต้นโชว์แล้วก็ห้ามจูโด
เจนมาก
ใครจู
เจนสนามสุดๆ
ใครจูโดก่อน แพ้ แล้วดู
กีฬาได้บ้าง
คนนี้เหมือนคนญี่ปุ่นอ่ะ
โอ้ยกีฬาซาวนี่ แต่ผมว่าเหมือนเขาแบบอยู่ในห้องซาวน่าพี่
เรื่องพวกนั้นในหนังหลายๆตอนก็มีในซาวน่าเหมือนกัน
แต่เหมือนอันนี้เหมือนแข่งแบบใครอยู่ในห้องซาวน่าได้นานที่สุดเลย
ใช่มีเป็นความจริงเป็นไม่ได้ กีฬา ห้ามจูโด
นี่ว่าเป็นกีฬาฝึกความอดทนชะนีอ่ะไปอยู่ตรงกลางบ่ออาจจะแบบแหกข้างแหกขาหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วผู้ชายอ่ะเห็นปะนั่งให้แม่จูโดอ่ะ
ใช่มันนั่งจริง
อย่าโดนะอย่าแข่งนะอะไรเงี้ยมันเป็นฝึกวินัยการที่แบบมึงต้องเลิกคิดถึงเรื่องอกุศลแล้วคิดถึงเรื่องธรรมะอะไรเงี้ย
กูธรรมะธรรมโมมังดี
อันนี้นะคะคือแข่งที่แบบว่าความร้อนอ่ะก็เป็นเหมือนอยู่ในซาวน่าเป็นการแข่งความอดทน
ชื่อกิจกรรมว่าอะไรดีคะพี่
ว้ายมันกลับมาเร็วมากร้อนนี้พี่ทำถึง
ร้อนนี้พี่ทำถึง
เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับว่าแข่งกันแข่งความอดทนใครอดทนกับความร้อนได้มากที่สุดชนะเขาจะค่อยๆปรับระดับความร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
กีฬาทนอยู่ให้ได้ในห้องซาวน่าให้ได้นานที่สุดผมว่าน่าจะเป็น feel เหมือนแบบอยู่ในห้องซาวน่าอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วแบบอยู่ในห้องอบอะแล้วแบบอยู่ให้ได้นานที่สุดว่าใครแบบจะทนนานกว่ากันอะไรเงี้ยร้อน
ๆอันนี้ขอเป็นเดาๆแล้วการเห็นจากภาพเป็นไม่เห็นแต่ผู้ชายเล่นเนาะแล้วก็ถอดเสื้อด้วยขอเป็นกีฬาแข่งกันชักว่าว
ไม่เข้าใจเลยพวกท่านเป็นยังไง
ใช่มันมีกีฬานี้จริงๆนะ มันมีจริงแบบว่า
อกุศลมาก
กีฬาแบบชักว่าวใครได้นานที่สุดมันมีสถิติจริงๆนะคะช่วยตัวเองใครได้ช่วยใครช่วยได้ไวที่สุดหรือว่าน้ำเยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปมันมีแชมป์นี้จริงๆค่ะ
ก็คือพอช่วยตัวเองเสร็จต้องมาวัดที่ปริมาณน้ำ
ใช่ feel นานอะไรอย่างเงี้ยดูเขาโซมมากเลยนะอาจจะไหลน้ำอยู่
เอาแบบไม่คิดเลยเลยนะ
เอาแบบ
อันนี้คือแบบไม่คิดเลยเลย รู้นะว่าสถานที่มันน่าจะต้องร้อนแต่ถ้ากูคิดว่าแข่งกันขี้แน่ๆ มันเหมือนแข่งกันขี้จริง
เพราะว่าทุกคนกุมท้องอย่างงี้ป่ะ
มันดูแบบใครออกก่อนชนะ ใครเบ่งเนี่ยเห็นไหมเบ่งจนแบบเหงื่อไหลแล้วเราก็แบบอาจจะใช้ความร้อน
ในการช่วย
ในการกระตุ้น
บิวให้มันแบบ
เป็นออกเร็วหรือเป็นเยอะที่สุด
เร็วดีกว่า
เร็ว
เพราะปริมาณมันน่าจะแบบวัดกันยาก
คือถ้า EB ไปแข่งอาจจะชนะเลยเพราะท้องเสียตลอด
นั่งปุ๊บขี้ปั๊บเลย
มันง่ายไปไหมอ่ะ
อะไรวะ แล้วร้อนชิบหาย
เสียดายว่าข้อนี้ ไม่ใช่แบบท้ายผมแล้วผมล่างอะไรเงี้ยผมบนนะ
เขาบอกว่าเป็นกีฬาแปลกชนิดหนึ่งที่จัดขึ้นที่ฟินแลนด์ทุกปีนะคะจนกระทั่งมีผู้เสียชีวิต ในปี 2010 เพราะว่าจริงๆการเข้าไปอยู่ในซาวน่าเขาจะต้องมีเวลาที่มัน
เหมาะสม
เหมาะสมแต่อันนี้คือการที่แบบอยู่เมื่อไหร่ก็ได้ตามความอดทนบางคนอยากได้เงินรางวัลก็จะอยู่ให้นานที่สุดจนอาจจะร่างกายไม่ไหวเสียชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะ
มันอันตราย
อันตรายมาก
ซาวน่าเขามีเวลากำหนดอยู่แล้วว่าควรอยู่ไม่เกินกี่นาที
ใช่
อุ้ย อุ้ยหน้าอะไรอยู่อ่ะมันคือฝุ่นหรือน้ำอ่ะ
ฮะ
ไวไวมากเครื่องกูติดแล้วนะอะไรที่ไม่มีสาระเนี่ยเครื่องกูติดแล้วนะตอนเนี้ย
อ๋อ ขอเดาละกันดูจากหน้าเนาะกีฬาเป่าชนิดหนึ่งค่ะ
เป่าอะไรอ่ะ
อาจจะเป่าอะไรไม่รู้แต่เป็นกีฬาเป่าแป้งไปละกัน feel ฝุ่น feel อะไรอย่างเงี้ย
แข่งถมน้ำลายค่ะแบบถุยน้ำลายอ่ะ
ถุยให้ยังไงคะ
กูยังมองเลยว่ามันคือรูปอะไรแต่อีสานมันเห็นแล้วว่าเป็นละอองน้ำลาย
แวบแรก
กูบอกเลยเครื่องกูติดแล้วนะอะไรแบบนี้ประมาณว่าใครละอองเยอะสุด
วัด
จากแบบว่าใครพุ่งได้เยอะสุด
หรือใครกระเด็นไกล
ใครกระเด็นไกลสุดอะไรอย่างเงี้ย
กีฬาพ่นแมลง
พ่นแมลง
เขากำลังพ่นให้พี่เห็นไหมซ้ายแมลงอะ
กิจกรรมต่อยท้องมาไม่อมหมักฝรั่งเปล่า
บ้ามาฝรั่งนี่มีขาด้วยนะพี่เพราะว่ากีฬาพ่นตั๊กแตนครับหน้าเขาเหมือนพ่นทุกอย่างแล้วแบบมันมีตั๊กแตนออกมา
ตั๊กแตนไม่ใช่ตั๊กแตน
ตั๊กแตนพี่นะตั๊กแตนรำข้าวเลยนะอันที่ตอบว่าอะไร
ตั๊กแตนชลดา
กีฬาดูดสัตว์น้ำค่ะ มือมันมีแทงแล้วก็แบบสัตว์อะมันจะแบบ มันจะต้องหนีคนตลอดเข้าใจปะแต่มันแข่งกันดูด ให้เราตัดเข้าไปในปากเร็วๆอะ
สัตว์น้ำในที่นี้
อาจจะเป็นไรชนิดหนึ่งที่กินแบบสดได้เหมือนเราแบบกินแบบหมึกสดมันคือการฝึกแบบให้ร่างกายมันได้แบบ
แข่งสปอร์ต
ได้ออกกำลังกายด้วย
แข่งด่าด่าจนโมโหอันนี้แข่งด่า
แข่งชอดแข่งชอด
เลยแบบ ด่าจนแบบน้ำลายพุ่ง
ห้ามมีจังหวะเว้นช่องไฟต้องด่ารัว
ห้ามหยุดใครหยุดออกใครหยุดออก
แสดงว่าชีต้องด่าไฟแลบจนน้ำลาย
ดูหน้าชีดิน่าโกรธมาก
แข่งชอด
เป็นไปเอาจริงๆอะถ้าจัดขึ้นแข่งช็อตขึ้นจริงๆอะ ใครไปดีอีบีไปได้ไหมอีบีก็ไปได้
เอาเอลวิน
เกมพ่นหมากฝรั่งใครพ่นได้ไกลที่สุดแข่งระยะหมากฝรั่งในการพ่นหรือว่าพ่นเสลดวะเสลดได้
มันคือมักแรง
ไม่ใช่แมลงเดี๋ยวโดนต่อยท้องวะ เกมต่อยท้องภรรยา พ่นอะไรได้ไกลที่สุดหรือเปล่า
และนี่คือการแข่งขันพ่นจิ้งหรีด
เลยทั้งคู่ปะใช่ไหม
พ่นกับเป่าเหมือนกันปะ
ไม่เหมือน
นี่หรอนี่หรอ
ของเธอเป่าวิบากไงอันนี้เขาพ่นจิ้งหรีดออกจากปากให้ไกลที่สุด มันไม่ได้
อ๋อมันจะอยู่ในปาก
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องพ่นจิ้งหรีดนะคะหรือว่าแมลงออกไปให้ไกลที่สุด
ปากเหม็น จิ้งหรีดเลยรีบหนี
กีฬาชนิดนี้นะคะจัดขึ้นที่รัฐ วิสคอนซินที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะผู้เข้าแข่งขันจะต้องพ่นจิ้งหรีดออกไปให้ได้ไกลที่สุดโดยสถิติโลกมีระยะไกลถึง32ฟุต5นิ้วเลยทีเดียว
อุบาทมากเอาจิ้งหรีดเข้าปากไป
เราจิ้งหรีดถามกูผิดอะไร ทำไมกูต้องมาพ่นกู
แต่ว่าก็เป็นการฝึกเขาเรียกว่า
ฝึกอะไรอะครับ
ลมหายใจให้แรงที่สุดพ่นออกมาอาจจะต้องฝึกปอดอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะบริหารปอด ใช่
แม่ถามลูกลูกโตมาอยากเป็นอะไรอยากเป็นนักกีฬาระดับโลกครับแม่อู้เก่งจังเลยกีฬาอะไรพ่นจิ้งหรีด
อันนี้ต้องใช้จินตนาการ ให้ลึก
หาอะไรอ่ะ
เห็บ
กูว่าลึกกูว่าอยู่ลึกเลยแหละ
จริงเพราะมันต้องขุดปั๊มมึงดูตรงนู้นดิมึงดูตรงนู้นดิ
ฮะ
ลองคุยกันก่อนซิว่าแบบเขาทำอะไรกันเห็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้กินอะไรวะ
ใช่
อุ้ยเอาแล้วไง
ที่มันจะอยู่ในพื้นในบ้านแล้วมันแบบ
คิดไม่ออกเลยว่ะนี่ยากว่ะงมเหรียญเนาะ
เหมือนเขาหาอะไรสักอย่าง
แบบเหมือนหาสมบัติป่ะ
เหมือนเขาแบ่งเขตกันเห็นป่ะ
ปลูกป่ะแข่งปลูกผักเนี่ย
ว่าปลูกหญ้าวะกีฬาจัดหญ้าสวย เอาไปก่อน
เทศกาลอันนี้มันเกิดขึ้นที่รัฐ โอไฮโอ ประเทศเฮติ มันคือเทศกาลหาไส้เดือนเพราะว่าไส้เดือนมันจะอยู่ในดินที่มันลึกมากแล้วมันเป็นการแบบเห็นที่พรวนดินไหมมันคือการแบบพวกเกษตรกรรมเขาจะมาเพื่อจับไส้เดือนเพราะไส้เดือนบางทีมันล้นจนทำให้ระบบนิเวศพัง
ไม่ได้ช่วยระบบนิเวศหรอไม่ได้ช่วยใช่ไหม
มันเยอะเกินมันเยอะเกิน
ขุดหาไส้เดือน
แข่งกันจับไส้เดือน
แต่ถ้าใช้ไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ขุดอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพลั่ว
พลั่วเหรอ
พลั่วเหรอ ก็ใหญ่เกินอ่ะเตง
ชีคนนั้นน้องคนนั้นใช้แค่มือ
ขุดหาหนอนตามหาอีหน้าหนอนค่ะ
โดยใช้อะไรก็ได้
ใช่
แต่ต้องได้หนอนออกมา
ใช่
กีฬาจัดหญ้าสวยครับเหมือนแบบ
ตัดหญ้าหรือจัด
จัดหญ้าสวย
จัดหญ้าแสดงว่าเป็นหญ้าเทียมเหรอ
ไม่พี่ผมว่าจัดหญ้าจริงนี่แหละเหมือนว่าเอาหญ้าส่วนที่ดีสุดมาจัดให้มันสวยอย่างเงี้ย เหมือนเขาแบ่งพื้นที่กันนะ
แล้วเราจะตัดสินจากอะไรถ้าจะ
ความเขียวความแน่นความเต็มอะไรเงี้ยพี่ใช่เหรอผมว่าใช่กีฬาจัดหญ้าสวยครับ
เป็นการแข่งกีฬาหาหญ้าปลอม เนี่ยเห็นไหมนี่มันคนอย่างเงี้ย คือ challenge เนี้ยมันจะแบ่งอยู่ในสถานที่หนึ่งซึ่งมันจะมีขอบเขตของมันอยู่แล้วเด็กเล่นได้ คือมันจะมีหญ้าปลอมอ่ะอยู่ประมาณ10 เซนของจำนวนทั้งหมดใครที่หาได้ก็ได้รางวัลไปเห็นป่ะมันก็จะมีการควนแบบการครวนดินทีนี้ก็แบบเห็นป่ะมือเขาไม่ได้ขุดนะมือเด็กบางผู้หญิงทำรูปๆอย่างนี้
มือหรือว่าใครมาทำต่างหูหายอ่ะ เป็นกีฬาแบบตามหาของมีค่าแบบเอาไปซ่อนตามพื้นแล้วหาให้เจอ
คือคนจัดงานจะเอาของมีค่าไปซ่อน
ใช่แล้วถ้าใครเจออ่ะก็จะได้สิ่งนั้นกลับไปเลย อย่างเช่นไข่มุกมีไข่มุก1 เม็ดอย่างเงี้ยเพชร1 เม็ดใหญ่ๆไม่ต้องใหญ่มากก็ได้แบบเล็กๆแล้วแบบไปขุดหากันเอง ตามอันนี้จะเป็นหาสมบัติค่ะล่าสมบัติเลย
ล่าสมบัตินะคะ
ผมตอบใหม่แล้วปะ
กีฬาหาไส้เดือน กีฬาหาไส้เดือนหรือกิ้งกือไส้เดือนกิ้งกือ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นหาไส้เดือน
ก็อยู่ในดินนะมันไม่ได้อยู่ตาม
อาจจะเอาแบบไส้เดือนมาแข่งกันว่าของใครยาวสวยอะไรเงี้ยรูปร่างสวยกว่าปะ
ไม่รู้แต่น่าจะอาจจะเป็นกีฬาที่แบบหาได้เยอะที่สุดชนะ
ซึ่งกีฬานี้ก็คือการล่อไส้เดือนนั่นเอง
อุ้ยพี่เมย์เก่งมากล่อเหรอ
ล่ออ่ะมันไม่ใช่การขุดหาไส้เดือนแต่มันคือการล่อคือใช้วิธีไหนก็ได้ยกเว้นการขุดดิน
พูดไปแล้วด้วย
จริงพูดมาแล้วจัดขึ้นนะคะที่เมือง South Cheshire ประเทศอาจจะอ่านผิดนะคะบางทีก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะประเทศอังกฤษ
South Cheshire อ่านว่าอย่างนี้ค่ะ
จัดขึ้นในช่วงฤดูฝนช่วงที่แบบดินเนี่ยอุดมไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารกติกาเขาคือห้ามขุดเลย จะมีรูแล้วก็ล่อมันขึ้นมาใครได้ไส้เดือนขึ้นมาเยอะที่สุดก็ชนะไป
เอาได้เยอะที่สุดเหรอ
ใช่
ผมก็ได้
ซึ่งพี่ฮิมตอบได้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ
อุ้ยแล้วอยู่ไทยด้วยค่ะ
รู้ได้ไงว่าไทยคะ
ฟีโน่ไง
เชื่อเป็นประเทศไทยยังวะ
ไม่น่าจะเป็นมาเลเซียไม่ฟิลิปปินส์
กูตอบเลย
มึงตอบ
เอาใหม่นะ
อะไรอ่ะอันเนี้ยอะไรอ่ะ
มีป่ะ
เฮ้ยผมรู้
แข่งเป่าม้า
ไม่ใช่พี่
แข่งเป่าม้า
อันนี้ว่าผมรู้
เห็นอะไรเห็นอะไร
แข่งกีฬาวาดหน้าเมียค่ะ เพราะมันเป็นคนสองคนเลย วาดหน้าเมียให้ออกมาอุบาทที่สุด
อันนี้
ไม่น่าใช่เนาะจับผิดภาพไหมอ่ะ กีฬากับผิดภาพอะไรเงี้ยมันก็ดูง่ายไปอ่ะวาดภาพเป็นกีฬาวาดภาพแหละวาดภาพหนูเอ้ยวาดภาพเมียไปเอาเยอะคำเดิมเชื่อเซนแรกเป็นน่าจะเป็นแบบกีฬาที่แปลกวาดภาพอาจจะไม่แปลกแต่เอาเมียเข้ามาเนี่ยแปลก
แข่งกันวาดภาพเมีย
ขอตอบค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมห้ามขำ
ต้องมองอะไรอ่ะ
มองรูปที่เขาให้เอาไปแล้วก็แบบมองแล้วแบบห้ามหัวเราะออกมาแล้วชี้คนแรกอ่ะ ไม่ไหวละ
ไม่ไหวละกันอยู่กัน
ไม่ไหวละ อีกคนนี้ก็เริ่มยิ้มมุมปากเลยเนี่ยแล้วในรูปแต่ละคนรูปไม่เหมือนกัน เพราะว่าอันนั้นดูเหมือนคนยืนอันนี้เหมือนหน้าคนก็เลยเป็นกิจกรรมห้ามขำนะคะ
ผมเห็นเขาถือรูปและคนแสดงทำท่าเซ็งก็คือ กีฬาแข่งตัดผมครับ
แล้วมองรูปแล้วตัดผมคือเกี่ยวอะไรกัน
ก็คือใครได้รูปทรงไหนคือตัดทรงนั้น
อ๋อ
แล้วมันแข่งกันยังไง
ตัดออกมาใครตัดเหมือนในรูปที่สุด
แล้วทำไมเขาต้องเครียดให้มันเกี่ยวข้องกันยังไง
เพราะว่าเขานั่งอย่างเงี้ยเหมือนนั่งแบบพร้อมกูโดนแน่อย่างเงี้ย
มันอาจจะหลับก็ได้นะ
ฮะ
กำลังลังเล ระหว่างกีฬาวิเคราะห์ภาพอะแบบอารมณ์ว่าภาพนี้มันจะสื่อสารอะไรอะกับไอ้การหนึ่งนึกถึงคนที่เราเคยรักแล้วห่วงแหแต่ว่าเขาเสียไปแล้วอะเพราะว่ามีน่าเศร้าไง มองรูปคนที่แบบผูกพันกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าอันนี้คิดว่าเกมจับผิดภาพหรือเปล่าแบบว่าเขามีภาพให้อะไรเงี้ยแล้วก็จับผิดในภาพ
แต่ว่าภาพไม่เหมือนกัน
ก็อาจจะแบบแข่งแบบแรนดอม
ใครเจอครบก่อนในรูปของตัวเองก็ชนะ
แต่บรรยากาศแต่รถคือมันหลายอย่างมากเลยนะภาพเนี้ย
สนามแข่งอะดูแบบตุ่มบ้าน
คือเหมือนแบบว่าแวะมาเขาเล่นแล้วก็จอด
จอดเล่นหน่อย
เอ๊ะเขาทำอะไรกัน
ลงมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้หญิงนะรูปผู้หญิงนะ
หรอ
อ่ะ ยากอันเนี้ย วาดรูปให้เหมือนกับรูปที่ได้โดยที่ห้ามดูซ้ำต้องจำให้ได้ ก็เหมือนดูรูปให้ดูแค่ทีเดียว
ครั้งเดียว
อาจจะมีเวลากำหนดว่า1 นาทีให้ดูแล้วจำให้ได้เสร็จปุ๊บก็ห้ามดูแล้ววาดให้เหมือนที่สุด
และชื่อกิจกรรมนี้นะคะนั่นก็คือกิจกรรมมองรูปแฟนเก่าค่ะ
ฉันก็พูดถึงแฟนเก่า
หนูก็พูดกับว่ารูปดูหน้าเมีย
ที่เสียไปอะไรอย่างงี้
ใครที่มองรูปแฟนเก่าได้นานที่สุดและไม่ร้องไห้ไม่ละสายตาของตัวเองได้นานที่สุดจะเป็นผู้ชนะไป
กูว่าแล้วไอ้แสดงทำหน้าเหี้ย
เป็นกิจกรรมหนึ่งของชาวบ้านในเมืองมังเกอลังนะคะประเทศอินโดนีเซีย
ดูใกล้บ้านด้วย
ใช่กิจกรรมนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2020 เขาบอกว่าจัดมาขึ้นเพื่อความสนุกสนานโดยแท้เพื่อให้ หายจากความตึงเครียดในช่วงโควิด
ถามคือไม่เครียดยังไงวะ
นี่นั่นร้องไห้แล้ว
โอ๊ยเขาไม่ได้หัวเราะเขาร้องไห้เหรอ
ฮะ
เครียดกว่าเดิม ก็เลยเป็นกระแสหรือว่าแบบเป็นที่สนใจของคนจำนวนมากเมื่อกี้นั่งคุยกันว่า สมมติลองคิดแต่สมมติกิจกรรมนี้มันถูกจัดขึ้นจริงๆหนึ่งคือยังไงต่อคือต้องเป็นคนที่ยังไม่มีแฟนใหม่ถูกไหม คือถ้าคนยัง move on ไม่ได้
ความสัมพันธ์ใหม่นี้คือสิผ่านได้เลยนะ
ใช่แล้วมึงต้องไปหารูปแฟนเก่ามาแล้วปินเอง
ใช่
แล้วก็มานั่งมอง
แล้วก็มานั่งมองเพื่อเอาช่วย ชอบอะ
เกม
กูชอบทุกอย่างที่เป็นเกมนี้เลยไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในการแข่งขันเก้าอี้เอ่ยถ้วยรางวัลข้างหน้า
มีการจับเวลาโดยจะใช้นาฬิกาเรือนใหญ่มาก ที่สำคัญเขามีถ้วยรางวัลด้วย
มีถ้วยรางวัลด้วยเลิศเลิศ
เลิศ
ของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตะละละ
เย้ อยากให้กิจกรรมไหนจัดขึ้นที่ตู้ซ่อนหมีของเราบ้าง
ข้าวขาหมู
อยาก เรามากินต่ออยากได้อันแรกชอบอันแรกมันดูดีมันดูแบบสร้างสรรค์ดี
แต่ว่าน่าจะลองอมเยี่ยวก่อน
เกมสุดท้ายชอบ The best
ยกให้เป็น MVP ค่ะ
บีน่าจะต้องมาเข้าแข่งขันแล้วแหละ
อีกแล้ว
เพราะว่า move on ไม่ได้สักทีเนาะ
จริง
คนเดิมของชี
เอาให้มันเศร้าให้มันเครียดหนักกว่าเดิมไปอีกเอาบรรยากาศแบบนี้ด้วยนะกูชอบมาก
รอไส้เดือนละน่าสนใจ
แต่น่าสนใจดูแบบใช้ความรู้ด้วยนะ
ใช้ความรู้ว่าแบบจะใช้ทริคไหนในการล่อไส้เดือนออกมาใช่ปะ
แต่จริงๆนี่อยากลองกลับไปกินเบียร์กับหัวที่บ้าน
ที่ลองทำคอนเทนต์ดิ
พี่โหนบาร์พี่โหนบาร์กินดิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะถูกช่องทางของเราได้เลยตอนนี้เราก็บิว TikTok เนาะที่ก็จะมีคอนเทนต์ที่ลงวันละ2คลิปเลยก็ไปฝาก support เราตรงนู้นด้วยนะคะลูกค้าก็เข้าได้นะคะเขาได้เขาอีกเขาได้เรื่อยๆเลยค่ะ
อุ้ยน่าทำนะเอาไหมตู้ซ่อนหมีทำกิจกรรมไหม
นั่งมองหน้าแฟนเก่า
เป็นกิจกรรมนั่งมองหน้าแฟนเก่าเอาไหม
เป็นแฟนเก่าที่รักที่สุดอะไรอย่างงี้ป่ะ
แล้วจบกันด้วยดีมากเลยดีแต่ละคนอะ กูรู้นะว่าสถานที่คือสาว
ได้ยินเสียงหนูป่ะ
หนูเสียงหนู
ใช่
เหมือนลูกหนูด้วยนะเหมือนแม่หนูลูกหนู
มันจะไม่วิ่งออกมาจากแอร์ใช่ป่ะเสียงใกล้มากเลยนะเมื่อกี้
มากดังมาก
นี่
มึงเสียงเหมือนนกว่ะ